เหตุใดเราจึงพึ่งพิงคนอื่นเพื่อความสุขของเรา หรือเป็นเพราะภายในเรานั้นว่างเปล่า แล้วเรามองหาคนอื่น เพื่อให้เติมเต็มความว่างเปล่านั้น ทว่าความว่างเปล่า ความโดดเดี่ยว และความรู้สึกอันจำกัดแคบยิ่งนั้น เอาชนะมันได้ด้วยความสามารถใดหรือ หากต้องเอาชนะความว่างเปล่านั้น โดยระบบ หรือโดยประสิทธิภาพ หรือโดยแนวคิดใดๆ เมื่อนั้น คุณจะขึ้นอยู่กับแนวคิด หรือระบบนั้นๆ ขณะนี้ ผมอาจจะพึ่งพิงใครสักคน เพราะผมรู้สึกว่างเปล่า โดดเดี่ยวเดียวดาย มีความรู้สึกแปลกแยกเป็นที่สุด และผม พึ่งพิงใครบางคนอยู่ ทว่าหากผมพัฒนาหรือมีวิธีการซึ่งช่วยให้ผมเอาชนะการพึ่งพิงนั้น ผมก็จะพึ่งพาวิธีการนั้น ผมเพียงทดแทนการพึ่งพิงบุคคล ด้วยวิธีการเท่านั้นเอง ดังนั้น สิ่งสำคัญในเรื่องนี้คือค้นหาว่า ความรู้สึกว่างเปล่าหมายถึงอะไร ที่สุดแล้ว เราพึ่งพิงผู้อื่นเพื่อความสุขของเรา เพราะในตัวเราเอง เราไม่มีความสุข ผมไม่รู้ว่าการที่จะรักเป็นอย่างไร ผมจึงพึ่งคนอื่นเพื่อให้รักผม ทว่าผมจะหยั่งลึกสู่ความว่างเปล่านี้ สู่ความรู้สึกแปลกแยกเป็นที่สุดนี้ และความรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในตัวผมได้ไหม เราเคยเผชิญกับมันซึ่งซึ่งหน้าบ้างหรือไม่ หรือเรามักตกใจกลัวมันอยู่เสมอ วิ่งหนีมันตลอด กระบวนการวิ่งหนีจากความโดดเดี่ยวนั่นเอง คือการพึ่งพิง จิตผม จะตระหนักความจริงได้ไหมว่า การวิ่งหนีจากสิ่งเป็นจริงทุกรูปแบบ ทำให้เกิดการพึ่งพิง แล้วความอับโชค และความทุกข์โศกก็เกิดขึ้น ผมจะเข้าใจได้ไหมว่า ผมพึ่งพิงผู้อื่นเพื่อความสุขของผม เพราะในใจผมว่างเปล่า นั่นเป็นข้อเท็จจริง ผมว่างเปล่า ผมจึงพึ่งพิง การพึ่งพิงนั้น เป็นเหตุของความขมขื่น การวิ่งหนีจากความว่างเปล่ารูปแบบใดก็ตาม ไม่ใช่การแก้ปัญหาเลย ไม่ว่าเราจะวิ่งหนีโดยผ่านบุคคล ผ่านแนวคิด ความเชื่อ หรือผ่านพระเจ้า หรือการทำสมาธิ หรืออะไรที่คุณชอบ การวิ่งหนีจากข้อเท็จจริงของสิ่งที่เป็นอยู่จริงนั้น ไร้ประโยชน์ ภายใน เรามีความรู้สึกขาดพร่องไม่พอเพียง มีความยากไร้แห่งชีวิต เพียงตระหนักถึงข้อเท็จจริง และคงอยู่กับความจริงนั้น โดยรู้ว่าการเคลื่อนไหวใดๆของจิต เพื่อปรับเปลี่ยนความจริง คือการพึ่งพิงอีกรูปแบบหนึ่ง ในการตระหนักรู้นั้นย่อมเกิดอิสรภาพ ที่สุดแล้ว แม้คุณจะมีประสบการณ์ มีความรู้ ความเชื่อ และแนวคิดต่างๆมากมายเพียงใดก็ตาม หากคุณเฝ้าสังเกต จะเห็นว่า จิต คือความว่างเปล่า คุณอาจจะประดังใส่ด้วยแนวคิด ด้วยกิจกรรมอันไม่เคยรู้จักหยุดหย่อน ด้วยสิ่งเบี่ยงเบนดึงดูดจิต และการเสพติดทุกรูปแบบ แต่ในทันทีที่คุณหยุดกิจกรรมรูปแบบใดก็ตาม คุณจะรู้สึกตัวว่า จิต คือความว่างเปล่าทั้งหมด ขณะตรงนี้ คุณอยู่กับความว่างเปล่าได้ไหม จิตเผชิญกับความว่างเปล่านั้น กับข้อเท็จจริงนั้น แล้วยังคงอยู่กับความจริงนั้นได้ไหม มันยากและลำบากแสนเข็ญ เพราะจิต เคยชินอยู่กับการถูกพาให้หันเหออกไป ถูกฝึกให้หลีกหนีจากสิ่งที่เป็นอยู่จริง อย่างการเปิดวิทยุฟัง หยิบหนังสือมาอ่าน พูดคุย ไปโบสถ์ เข้าร่วมประชุม อะไรก็ได้ที่ทำให้มันหนีแก่นแท้แห่งความจริงที่ว่าในจิตเองนั้นว่างเปล่า แม้มันจะดิ้นรนสักปานใด เพื่อที่จะปกปิดความจริงนั้น ภายในมันยังคงว่างเปล่า เมื่อมันตระหนักถึงข้อเท็จจริงนั้น จิต จะยังคงอยู่กับภาวะนั้น โดยปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆได้ไหม ผมคิดว่า พวกเราส่วนมากรู้ตัว แม้อาจจะยากนัก เพราะพวกเราส่วนมาก มีกิจธุระวุ่นวายและว่องไวเร็วมาก แต่ผมคิดว่า เรารู้สึกตัวในบางครั้งบางคราวว่าจิต ว่างเปล่า ครั้นรู้ตัว เรากลับกลัวความว่างเปล่านั้น เราไม่เคยสืบค้นเข้าสู่ภาวะแห่งความว่างเปล่า เราไม่เคยสืบค้นลงลึก เข้าสู่ภาวะความว่างเปล่าอย่างสุขุม ลุ่มลึก ทว่าเราขลาดกลัว เราจึงเคลื่อนหนีจากมัน เราขนานนามให้มันว่าเป็นความว่างเปล่า เป็นสิ่งน่ากลัว เป็นความปวดร้าว และการให้ชื่ออย่างนั้น ก่อให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นภายในจิตใจ เกิดความกลัว การหลบหลีก การวิ่งหนี ทีนี้ จิตจะหยุดวิ่งหนี และไม่ให้ชื่อมันได้ไหม ไม่ให้ความหมายแก่มันด้วยถ้อยคำได้ไหม อย่างคำว่า ความว่างเปล่า ซึ่งเรามีความทรงจำเกี่ยวกับความรื่นรมและความปวดร้าวเกี่ยวกับมัน เราจะมองดูมันได้ไหม จิตจะรู้ตัวถึงความว่างเปล่านั้นโดยปราศจากการให้ชื่อ ไม่วิ่งหนีจากมัน ไร้ซึ่งการตัดสินมัน เพียงแต่อยู่กับมันเท่านั้นได้ไหม เพราะว่านั่นคือจิต จากนั้น จะไม่ใช่ผู้สังเกตที่กำลังมองดูมัน ไม่มีผู้ตรวจสอบที่ประณามมัน มีแต่ภาวะแห่งความว่างเปล่า ซึ่งเราคุ้นเคยกับมันดี แต่เราหลีกเลี่ยงทุกวิถีทาง พยายามเติมใส่ความว่างเปล่าด้วยกิจกรรม ด้วยการบูชา การภาวนา ด้วยความรู้ สิ่งหลอกลวง และความตื่นเต้นเร้าใจทุกรูปแบบ แต่เมื่อความเร้าใจ สิ่งลวง ความกลัว การวิ่งหนีทุกชนิดยุติลง และคุณไม่ให้ชื่อมันอีกต่อไป ไม่ประณามมันด้วยแล้ว ผู้สังเกตต่างจากสิ่งที่ถูกสังเกตหรือ แน่นอน โดยการให้ชื่อเรียกมัน ประณามมัน จิตได้สร้างผู้ตรวจสอบ ผู้สังเกต แยกออกนอกตัวมันเอง แต่เมื่อจิตไม่ระบุถ้อยคำ ไม่เรียกชื่อ ไม่ประณาม ไม่ตัดสิน ย่อมไม่มีผู้สังเกต มีเพียงภาวะของสิ่งนั้น ที่เราเรียกว่า ความว่าง บางทีเรื่องนี้ฟังแล้วเหมือนเลื่อนลอย แต่ขอความกรุณาให้คุณตามฟังสิ่งที่พูด ผมแน่ใจว่าคุณจะพบว่ามีภาวะซึ่งอาจเรียกว่าความว่าง แต่เป็นความว่างที่ไม่ปลุกเร้าความกลัว การหลบหนี หรือความพยายามที่จะปกปิดมันไว้ เมื่อคุณต้องการค้นหาความจริงอย่างแท้จริง การทำทั้งหมดนั้นจะยุติลง หากจิตไม่เรียกชื่อ ไม่ประณามอีกต่อไป ความว่างเปล่าจะมีอยู่อีกหรือ เรารู้ตัวไหมว่า ความขาดแคลนนำไปสู่การพึ่งพิง การไม่มีความสุข แล้วทำให้เรียกร้องและผูกพันมั่นหมาย หากคุณไม่ปิดฉลากระบุ ไม่เรียกชื่อซึ่งเป็นการประณาม ภาวะที่รับรู้นั้น ยังเป็นความว่างเปล่าอยู่อีกหรือ หรือเป็นบางอย่างที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง หากคุณพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง คุณจะพบว่าจะไม่มีการพึ่งพิงสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่พึ่งพิงบุคคลใด ไม่พึ่งพิงความเชื่อใด ประสบการณ์และจารีตใดๆ จากนั้น สิ่งซึ่งเหนือพ้นความว่างเปล่า คือภาวะสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์แห่งความเป็นจริง ไม่ใช่การสร้างสรรค์ของทักษะหรือความสามารถ แต่เป็นการสร้างสรรค์ซึ่งอยู่เหนือความกลัว เหนือการเรียกร้องทั้งปวง เหนือเล่ห์ลวงทั้งหมดแห่งจิต